ว่าบ่ต่อกับแม่นเนาะอ่า
เต็งเลยคือว่าต้องวดกับแมนบ่ต้องวดกับแมน ฝันแต่หลายมือแล้วของท่านได้เว้าบ่
มันขึ้น เลขออกวันที่เท่าไหร่วันที่หนึ่งเนาะ
เออเลขออกวันที่หนึ่ง
อืมวันที่หนึ่งขึ้นวันที่หนึ่งมันบ่ฝันขึ้นวันที่สองมันฝัน
อืม
อืมก็ก็ซ้ำตองวดยุ่นล่ะเนาะ
เออก็ต้องวดละ
อืมแต่มันก็คันกันก็คันกันคืนหนึ่งอยู่ดอก ฝันว่า ไปสอน
อืม
ไปผู้เดียวไปก็ไปน้องเก่า
อืม
น้องเผิดเป็นบวกตุงลุงคือจังน้องคุ้ยเฮานอนนี่ล่ะ
อืม
ตากลงไป บาทเดียว เอาขึ้นมาบักหอยนั่นมีแต่บักหอยเคอรี่
บัก
บักหอยเคอรี่นั่นมีแต่หน่วยพอเป็นเบ้าเป็นสาวนี่
หอยเชอรี่
เออบักหอยเคอรี่
โอ้ยก็จะว่าบักหอยเคอรี่อะไรมันคือเป็นนั่นนั่นเนาะคือบริษัทส่ง
บาทที่นี่
พัสดุ
เออ หน่วยบักหอยนั่น
<laughs> เออน้อยบักหอย
มีแต่บักหอยเคอรี่วะ
เออ
หน่วยกับบ่บ่ใหญ่บ่น้อยหรอกซ้ำนี่ละ
อืม
เครื่องกะหวิง
เครื่องกระบิง
เออป้าโทว่าสั่นป่าบ่มีพอตู่เป็นหยังคือมีแต่บักหอยสอนลงบาทเดียวได้บักหอยเครื่องหวิง หวิงกระดังใหญ่เด้ซ้ำพี่ล่ะหวิง
อืม
ตักบุ่มลงไปเอาขึ้นมาบักหอยเครื่องหวิงโจโก้
อืม
ห้วย มาป่งลงบาดนี่ ป่งลงอีกกระปิงนั่น ไตออกมาจากตาหวิงนั่นสามตัว
อืม
ห้วย ปิงจังไรฮะนี่น้องนี่ มันเป็นหนองควายนอนมันคือมีอีกกระปิงว่าสั่น
อืม
เลยย่านปิงบัดนี้เลยถิ่มกระวิงลงไว้
อืม
อีปิงกระมุนขึ้นมาน้ำตาวิงนั่นสามตัว
อืม
หยุดยัดหยุดยัดขึ้นมาปิงกับว่าตัวใหญ่หรอกเบิ้งสิเฮ็ดตัวปิงให้เบิ้ง คันนั่นก็ว่า ก็ว่า จำก้านปากกา เออปิงเด้นี่เออสามตัว
อืม
ตายไว้สั่น กูก็แห้งย่านปิงอยู่ตะเกากูมาสิไปจับวิงได้พะนะ
อืม
อีกระปิงนั่นมันก็ สิไตมาหาคน ก็ถอยหนี กูบ่เอาเลยว่าสันอีกระปิงตัวใหญ่ป่านนี้เอ้ยแต่ยืนย่านยืนย่านจุเพิ่นว่ามันบันมุนขึ้นมาแมนอยู่ว่าว่าสันหาอยากสอนหาหนามันถ้าไม่ได้ได้สอนมันว่าปิงติดอัน
อ่า
กระวิงเสียววิเทิงถิ่มเทิงบักวิงเทิงบักหอยว่าสัน ปิงแล้วไตออกหนีจังไปเอาอันบักหอยกับอัน
อ่า
กระวิงขึ้นมา อืมจักมันไตหมุนไปใส่ปิงน่ะปิงนั่นสามตัวขึ้นมา จากกระวิงน่ะ อืมสามตัว ตัวนึงน้อยก็มู สองตัวนั่นทอกัน แต่ว่า เลขมันสิติดหนึ่งอยู่บ่ ในความคิด
จากแล้วบัดที่เนี่ย
ตัวน้อยเด้ตัวหนึ่ง
ปีเงินบ่
ปิงนั่นตัวน้อยตัวหนึ่งสองตัวหนึ่งซ้ำปากกา ตัวหนึ่งนั่นคือสิประมาณ
อืม
น้อยกว่านี้จักหน่อยนี่
อืม
อืม น้อยกว่านี้จักหน่อย สองตัวนั้นใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ ปิงเพราะซ้ำเทาซ้ำเทา
ซ้ำ ซับปากกา
อืม ปิงสามตัวตัวหนึ่งนั่นน้อยก็มูตัวหนึ่งน่ะน้อยก็มู
แต่ว่ามีสามตัวแม่นบ่
สองตัวหนึ่งนั่นซ้ำนี่ ตัวหนึ่งนั่น น้อยๆว่าปิงเข็มกับบ่แมน
อืม
มันตึงขึ้นก็หัน
มันมันตัวใหญ่อยู่มันห้องบ่ทันได้ใหญ่เป็นปีใหญ่อยู่บ่ทันได้ใหญ่
เออ มันตัวใหญ่อยู่แต่มันมันบ่ทันทอสองตัวนั้นสองตัวนั้นมันซ้ำนี่
อืม อืม
หมุนขึ้นมายุดยัดยุดยัดโอ้ยว่าซั่น กูสิเอาบ่น้อวิ่งนี่ว่าซั่นคันบ่เอาก็คือเสียดายแต่หันนี่สิเอาหยังสอนหาหน้าว่าซั่น
อืม
ปิงเลยหนีบาดนี่
อืม
ไตออกไปคนละทางปิงสามตัวนะ ค่อยว่าเลขมันมีสาม สามแปดบ่ เจ้าตีคันตีค่อยตีตีหนึ่งสามแปด
อันนี้เตี้ย
คันค่อยตีได้นี่ แต่ผู้อื่นก็แล้วแต่เพิ่นสิตีเนาะ
วิ่งบ่ตีน้ำบ่วิ่ง
คันที่ตีวิ่งนี่มันก็เป็นศูนย์เด้
อ่า
อืม มันก็เป็นศูนย์ คันตีวิ่ง วิ่งนี่มันศูนย์อยู่แล้วแม่นบอนมุนแม่นบ่
อ่ามันกลม
อืม
วิ่งก็สิตีเป็นศูนย์ปิงก็สิสามตัวก็เป็นสาม ปิงก็แปดบ่
แปดนั่นแล้วปิงมันบ่หนีจากแปดเด้คันคันแม่นปิงเด้นี่
อืม
อ่าตะเกา ปิงยังก็ซ้ำมันต้องแปดอยู่แล้วนะในในความ
อืม
ในความฝันตะเกาวันเถาะมันบ่หนีนะ
อืม อืม นี่เป็นแปดสามคือบานบ่
จังบ่
แต่ว่าแปดสามออกดูดิแปดสามสามแปดเนาะ
ออกดูอยู่
ออกดูอยู่ดิปีเนี่ย
แต่ก็แล้วแต่สิตีเอา
อืมแล้ว
คือมันสิออกแปดศูนย์ไปกันบ่ สามแปดศูนย์ก็ได้เด้
อืม
แม่นบ่เจ้าว่า
แต่ว่าแม่นอยู่ดิ เนาะมันอาจจะไปจั่งสั้นก็ได้
มันอาจสิไปจังสั้นก็ได้อยู่
อืม
อืม ก็แล้วแต่สิตีเอานะว่าพื้นฝันนั่นฝันเท่านั้น
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าในใจนี่ตีเป็น หยังก็
ข่อยตีนบ่
อ่า
ข่อยว่าปีนตัวนึงมันน้อยข่อยเลยตีนตีหนึ่ง
โอ้ตีเป็นหนึ่ง
แปดสามก็ได้หรือสามแปดก็ได้
เออหนึ่ง หนึ่งแปดสามตี
แม่น กันข่อยตีเจ้าเลยว่าปีง มันก็เป็นสามอยู่แล้วมันยั่งสามตัวแม่นบ่
อืม
มันนี่มันกระวิ่งมันเพิ่นกลมเด้
อืม
เฮาสิไปตีว่างเลย
นี่ละว่าวิ่งน้ำนี่ละนี่นะวิ่งเขามาเกี่ยวของน้ำนี่ละ
ห่วยเอาไปสอนเนาะตักบาทเดียวเอาขึ้นมานี่อ่า
เออเอาวิ่งไปสอนเนาะ
ตักบุ่มลงไปเอาขึ้นมาหนักตึงโลดโอ้กูว่าแม่นป่าผันมีตั้งแต่บักหอยพะนะ
อืม อืม
หอยผันมาหอยสลีเอา
เนี่ย
ไตไว้สั่น
ก็ถือบักหอยน้ำขันนะ
เอามันถือบักหอยแม่
บักหอยก็สิเป็นหาดิบัดเนี่ย ก็สิหลายตัวเถอะ
น้อย
ห้าสามแปดบ่
มันก็มีเลขอยู่หันสี่ตัวคันสิตีแม่นบ่ลักษณะ
ห้าสามแปดสี่
ลักษณะความฝันมันสิมีเลขสี่ตัวแม่นบ่เออ
อืม เออมี มีอัน
หอยหาหอยหกเพิ่นว่า
เอ่อมีหอย
อืม
มีปิง มีมีหวิง
มีวิ่งเด้ อืม วิ่งเพิ่นสามตัวนี่แล้ว
เออปิงสามตัว
อืม
มันนี่ก็
บ่ให้ตีสับสนเด้
บักหอย
อืม
ก็ตีเทละอย่างเนาะบักหอยก็เป็นห้า บัดนี้ก็ มีอย่างอีกปิงสามตัว
ปิงสามตัว
ปิงกับแปดก็เป็นสามตัว
อืม อืม
ก็เป็นบักหอยกับห้า เนี่ย
มันนี่เนี่ยไปใส่มันก็สิมีเลข สองคู่กันที่ไปตีวิ่งใส่กันสิศูนย์
เออก็มีศูนย์น้ำกันนั่นวิ่งอ่ะ
เนี่ย อ่า มันก็มีเท่านั้นอืม เลขสี่ตัวให้ว่ามันมาสี่ตัวแต่ว่าให้เขาจับใส่เอา
สิมีสิมีศูนย์มีสามมีห้ามีแปด
แม่น
นั่นบ่คะแมนคะแมนคะแมนเฮาไล่ตีตาม
คันคันตีตาม
ตีตามมัน
ฝัน
ฝันเนี่ยตีตามแต่ละอย่างเนี่ย
อืม แม่น
ก็สิมี ศูนย์นี่แม่นวิ่ง
ก็แล้วแต่เขาสิตีเอานะ
สามนี่ก็ปิงสามตัวปิงนี่ก็แปด
อืม เว่าพื้นฝันฝันยังสั้น
หอยก็ห้าอืม
อืมบ่ได้ตัวอันนี้ อืม ก็เลยสันเด
มันจังสิบ่สับสนเนาะ
แม่นข่อยเลยบ่ฝันอีกแหม่
อืม
นอนข่อยก็นอนซื่อๆข่อยก็หลับอยู่แต่ว่าข่อยบ่ฝัน ข่อยก็ฝันแต่มือข่อยว่าพุ่นล่ะ
บ่แน่ที่อาจสิ บ่แน่ที่อาจสิฝันก็ได้ที่ต่อไปนี้คันบ่แม่นนะนะคันบ่แม่นเนาะ
เออ
คันบ่แม่นก็ฝัน
ข่อยข่อยก็ฝันแต่มือคืนวันที่สองคือข่อยว่าพุ่นล่ะ
อืม
ข่อยบ่ทันฝันอีก
แต่ว่าก็ทันได้ฝันอีกอยู่เนาะ
เว้าพื้นข่อยว่ามัน มันเข้าแล้วว่าเลขข่อยก็คิดอยู่ดอก
อืม
มันจังไดว่าสูงวดเฮาก็ เขาอยู่เนาะเฮามาเอา
แม่น
เฮาเพิ่นว่าเห็นตัวนั้นเนาะ
ก็ได้อยู่
แม่นบ่
แต่ว่าฝันนี่ฝันนี่เฮาตีไว้จังซี่ล่ะเนาะ
คือสิตำ อืม
แล้วแต่อันพี่น้องเพิ่นสิตีเป็นตัวใดเพราะว่าสังวาสก็บ่คือกันเนาะลัทธิแต่ละคนบ่คือกัน
บ่แล้ว
เพิ่นเพิ่นสิตีนอกเหนือว่าเฮาก็ก็ถือว่าเป็นโชคของเพิ่นเนาะ
บางคนกับเข้าเจ้าก็ตีถือทั้งสามตัวคุณได้เห็นบ่งวดเพิ่นว่าหาซื้อบ่ได้เนาะ
เออ แม่น เออเออแม่น
ก็จังสั้นแล้ว งวด
แต่ว่า
นั่น
แต่ว่าเฮาตีไว้สองอย่างเท่านี้เนาะ
ส่วนมาก เข้าเจ้าสิ ตีถือเป็นบางคนคือว่าน่ะ
แม่นมันแล้วแต่คน
ก็ดวงไผดวงมันเนาะ
แม่นยืนอยู่กับดวง
บ่หนี แม่น
บุญวาสนา
คา คาฝันว่าจังซี่เอ้า คันผู้ตีคันตีบ่ถือ คันซื้อแล้วก็เสียเงินเสียทองกะบ่ให้ตีเด้
อืม
อืมมันตีกันบ่ได้จังผู้ขานี่ผู้เว้าอยู่นี่ก็คันฮู้จักก็โอ้ย มีเฮียนก็สิขายเฮียนพุ่นแล้วซื้อเนาะ แม่นบ่ผู้วางได้
<laughs> เฮ้ยบ่ว่าแล้วเนาะ
ง่าย บ่ให้ตีกันเด้โอ้ย
อ่า
เท่านั่นเท่านี้มีแต่ล่อเฮาเสียเงินอย่าว่ากันบ่ให้ว่า
อ่าบ่ให้ว่าเนาะ
อืมมักไผมักมัน
เพราะว่าคันเฮาบ่มักเฮาก็จะลงทุน
มักจังซื้อ
อ่า
ถ้าบ่มักก็บ่ซื้ออันนี้มันอยู่กับดวง
อ่า แม่น
อืม
ดวงล้วนๆคือว่านะ
โอ้ย แปดห้า
แปดหานี่กันเนาะ
เมียน
อืม
ดูกันคันเว้าพื้นผู้ฝัน
เลขเก่าอาจจะมาออกใหม่ก็ได้เนาะ
ไม่มันออกสามงวดก็ได้เด้ล่ะผมมอเตอร์อีหลีตัว
<laughs>
มันออกสามงวดเห็นบ่เจ็ดบ่หนีจักเทียแม่นบ่
เออแม่น เออ
มันหนีงวดบางหันล่ะเจ็ดเฮา
แม่น
อืม
บัดที่นี่หาเทียมันมาออกตัวเก่าเนาะ
ไว้มันบอกบ่ถึกยังว่า
มันสลับหน้าหลังกันก็เป็นได้
มันสลับหน้าหลังกันก็ได้เด้
อืม
อืมโอ้เลขตัวเก่ามาออกสามงวดเฮาก็ได้เคยได้ว่าอยู่เนาะ
อืมแม่นตัว
บ่เป็นแต่เสียก็เป็นแต่เสียอยู่ดิฝันก็ได้
ว้าย เรื่องความฝันนี่มันบ่แน่นอนเด้
โอ้ยซื้อโลด
มาก็ได้หรือบ่มาก็ได้นะ
กันไว้ กันไว้ก็ดีคือกัน
อืม
เอาโลด
เอารถเนาะเอาสิแล้วเนาะ
แปดหานี่เออ
แปดสามแปดห้านี่เนาะ
เออ
เพื่อรถเนาะ
เพียนี่ละ เพียเลยแล้วตัวเพื่อนสิตีว่าเพื่อนฝันฝันเท่านั้น
แต่ว่าคือว่าแปดมาคือเก่าเด้มันบ่
โอ้ยคือจุนแล้วมันปิ่งเนาะ
เออปีมันแปด
อืมปิ่งเป็นสามตัวนี่แหละ
อ่า
ปิ่งน้อยมันขึ้นมาก่อนนี่แหละสองตัวนึงขึ้นมาเพิ่น
อืม
ปิ่งเบ้าปิ่งสาวนี่แหละ อืม ก็สิว่ามันสิมีสามติดคือจังได
อืมถ้าสั่นก็เอาตามนี้แล้วสั่นนะ เอา แปดห้าแปดสามเนาะตีตีไว้อย่างซี่เนาะ
ตีง่ายๆนี่แล้วล่ะ
อ่ะ อาจสิบ่ถือกับพี่น้องเด้ออันอันการตีเลขนี่อาจแอดมินกับคุณยายเถิงอาจสิตีบ่ถือพี่น้องก็ตีเอานำเด้ออ่าคุณยายเพิ่นก็ฝันว่าฝันว่าจังไดก็ลืมละ
อ๋อ ฝันว่าจังไดฝันว่าไปสอนตักลงบาทเดียวบักหอยผัดเครื่องกระวิง
อืม อืม
บักหอยผัดบ่มีบักหอยจูบมิ่งแต่บักหอยอันสลี
อืม
เออบักหอยสลีผัน
ครับ
ไปปงวิงลงโอ้ยมาถือตั้งแต่อันนี้ป่าคือบ่ถือกว่าซั่น
อืม
บักหอยนี่เสียวไปเฮ็ดจังไดนอบักหอยผันมีแต่บักหอยพอเป็นบ่าวเป็นสาวนี่เครื่องกระวิงบาทเดียวนั่น
อืม
ทิมวิงลงไว้บัดนี้ เดี๋ยวไปผัดอีกกระปิงเข็มผัดไต้ยอดยอดอยู่
อืมจะเปลี่ยนอ่ะ
เออเดี๋ยวไปวันนี้ผัดปิงเพราะเป็นบ่าวเป็นสาวผลมุนตากระวิงขึ้นมาสองตัว
อืม
ก็จังว่ามันสิติดหนึ่งอยู่บ่
อืมก็บ่แน่คือกัน
มันเอาหรือบ่เอาเนาะกระวิงนี่คือมาติดอีปิงพร้อมก็ยังว่าเว้าอยู่นี่
อืม
ปิงผัน ไต่ขึ้นมามันผัดไต่ออกไปคนละทาง
อืม
โอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าเออ
ไต้หนี
ผู้เฒ่าเพิ่นว่า เพิ่นเอาไม้เสียบ เฮ้ยอยู่ผู้เดียวเสียบทั้งหนึ่งทั้งหนึ่งก็สิดื้อดื้อเฮ้ยบ่ไปเสียบมันดอกย่านเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบ่ไปเอา บ่ไปบายหวิงปิงมันหนีแล้วคันไปเอาหวิงคันบ่เอามันสิได้หยังสอนว่าซั่น
อ่า
ก็เลยไปเอาหวิงเอาหวิงกับบักหอย
อ่า
อืมปิงมันบ่มีแล้วมันไตหมุนดินไปแล้ว
กันได้คือห้าศูนย์
เท่านั้นตัว
อ่า แปดสามแปดห้ากันห้าศูนย์
ท่านท่านสิตีกับมือมันก็หาอยู่แล้วแม่นบ่อือหอยก็หอยหา
อ่า อ่า
หอยหาหอยหกเพิ่นว่าเนาะ
เอามือจับวิง
แม่น อืม
อ่า
ปิงเป็นสามตัวนี่แหละก็สิว่า
อ่าสิเปลี่ยนไปได้อยู่ดอกคันนะอยู่ในอ่าวนี่ล่ะ แปดสามแปดห้า กันห้าศูนย์
คันเว้าพื้นตีแก้วไปวนมาก็สิเป็นเลขสองคู่เนาะ
แม่น
อืม สองคู่เก่าสองตัวแน่เก่าสามตัวแน่ไปจังซี่นะ
เออก็จับใส่กันเอา
จับใส่กันเอา
ก็จับแมนบ่แมนเด้อล่ะ
ดวงไฟดวงมัน
ดวงไม้ดวงมันนะเจ้าพี่น้องผู้ตีแม่นว่าเฮาก็เป็นได้ <laughs> เอาก็เอาตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะตามความฝันของคุณยายถึงเพิ่นก็ เว้าความฝันสู่ฟังแล้วเพิ่นก็ร้องตีเบิ่งแต่ว่าเพิ่นก็ ว่าเพิ่นตีบ่แม่นดอกตีความฝันบ่เก่งพี่น้องผู้ตีเก่งผู้ตีเป็นก็ตีไปเด้อพี่น้องเด้อ ตีไปเบิ่งคอมเมนต์มาบอกคุณยายนำแน่มาบอกโปรโมเตอร์นำแน่โปรโมเตอร์เอานำแน่
ก็ ตีเอา
<laughs> อย่าสิปล่อยถิ่มเด้อได้เรียกไปแล้วได้ความฝันไปแล้วมิดจัดนี่โอ้ยบ่แม่นแนวเด้
อันกรมมอเตอร์ก็มีตั้งแต่เป็นผู้ทำมาตั้งกล้องใช้คอยเด้แต่ว่าตีก็บ่บ่เก่งปานใด
<laughs> ตั้งกล้อง เออ ตั้งกล้องกันให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ล่ะให้พี่น้องได้ตีความฝันเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังไดก็ขอให้พี่น้องโชคดีอยู่ดีไม่แห้งสู่ผู้สู่คนเด้อขอบคุญขอบคุณผู้ที่ปั่นน้ำใจมาหาคุณยายถึงเด้อนะครับขอขอให้รวยๆอีกเด้องวดต่อไปนี่ก็ให้รวยๆคือเก่า อ่าคุณยายถึงเพิ่นก็บ่ลงทุนดอกเพิ่นสัญญาแล้ว เพิ่นบ่ผิดสัญญาดอก <laughs> เอาโชคๆมันๆน้ำล่ำรวยๆครับสวัสดีครับ
สาธุ